กำลังทำออกกล่องอยู่นะครับ เนี่ยพ่อครัวกำลังตำนะครับเนี่ยของแท้เลย
อัน
เชฟกระทะห้าง
นี้พ่อครัวตัวลายครับ
พ่อครัวตัวลาย
ครับ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วพ่อครัวตัวลาย
ครับผม
เนี่ยกำลังออมกบอยู่
นี่ครับ
ตอนนี้ตำเครื่องอยู่ครับ
เดี๋ยวไปดูตอนลงกระทะนะครับ พักไว้ก่อนแล้วก็พักไว้ก่อน
เอาจัดไป
บัดทีนี้ลง้
โอ ยของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนี่ยอ่ะเฮ็ดไปครับเฮ็ดไป
บัดทีนี้
นั่นละของแท้
ลงกระทะบัด
ของแท้อ่ะน้ำมันลงไปแล้วอ่ะ
มันหน่อยนึงนะครับ
สาทิม โอ้ว่าสาทิมโอ้ว่าสายังบ่ทันสาทิม
โมเมน อันนี้โมเมนเชฟกระทะห้าง
อ่ะพริกแกงลง
อันนี้ ครอบครัวตัวลาย
เบ้ยของแท้เลยบัดนี้ ให้มันดังน้ำเขาได้ไปยังจัก
ถ้าเห็นเชฟถ้าเห็นเชฟน้ำแน่
ของแท้เลย
ถ้าเห็นเชฟน้ำแน่วะ
อ่ะ เนี่ยเชฟตัวจริงครับผมเนี่ยของแท้เลย เชฟกระทะเผา
ตะกี้คอยอยู่ปอกุ้งเผา
ว่าโอ้เผา
เป็นพ่อครัวอยู่หันเด้อ
เชฟ เผาปอกุ้ง โอ้ของแท้เลยบัดเนี่ย
ลงมาแล้วครับบาทเนี่ย
เนื้อของแท้เลยบัดเนี่ย กบ ผัดเผ็ดกบครับเนี่ยของแท้
ออม
ออมกบออม
แต่ว่าต้องคั่วก่อนมันเข้า
ก่อนต้องคั่วก่อนนะ โอเค คั่วกัน
เอาลงมาเบิ่งใกล้ๆนะใกล้ๆ ให้เขาเห็น
ต้องคั่วกันต้องคั่วกัน
นี่ละบัดนี้ก็ทิมไว้มันฮ้อนจะเข้าได้ครับบาดที่นี่จังสิมา
แล้วแต่เชฟเลยเนี่ยผมบ่รู้เลย
นี่ไง มาบัดนี้เบิ่งนี่ครับพอเหาะ
อ๋อบ้านเนี่ยของแท้แล้วบ้านเนี่ย
พอได้ทีแล้ว
มา
นี่พอแห้งได้ทีแล้ว
คั่ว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 เอาเอ้ยคั่วคั่ว ว่าเอ้ยตาย
สูตรผมมันต้องที่นะครับมันจะบ่เข้าครับ
ว่า
มันจะบ่เข้าครับผม
จะบ่เข้าว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น
ของแท้ว่าซั่นจะบ่เข้าว่าซั่น
เอาในระดับนี้โอเค โอ้แต่ว่าตอนนี้ <coughs> ลืมฟักครับ
บ่ไปยังบ่ยังผ่าน
พ่อนี่แล้วก็เข้ากับเติมน้ำด้วยครับ
เติมน้ำครับผมเติมน้ำในโคกเด้อเอา
เอาเห็นไฟได้ไหมอย่าไปทางพุ่นนะไปทางพุ่น นี่
เติมน้ำในโคกหัว
เติมน้ำล้างครกเลยครับ
เติมน้ำในโคก ล้างโคกลงครับผม
อ๋อ
นี่น้ำในโคกนี่คือสิแซ่บที่สุด
ครับบัดทีนี้ให้มันแห้งนะบัดรอน้ำแห้งครกกระซุกพอดี เดี๋ยวผมจะใส่
นี่ของแท้เลยนะ
เครื่องออมบัดเนี่ยเครื่องออม
อ้อมกบ เนี่ยกุ๊กผมครับ
เชฟครับเชฟ
เชฟผมครับผม
เมืองน้ำดำครับ เมืองโปงลางสะอื้นครับผม
โอ้ตัวจะได้ยอดเลย
อ่ะ อันนี้เราจะมาปรุงกันนะครับ เห็นพ่อคนนะ แกงอ่อมนะครับ อีกหน่อยนึง ผมมักปลาแดก โอเค ใจเย็นใจเย็น น้ำปลา ปึ๊บ ผงนัว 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 <laughs> ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหัวแดง ผมชอบกินผงนัว โอเค นะ อย่าพึ่งครับโอเคอะไรอยู่นี่ก่อน ดูก่อนครับดูก่อนดูก่อน ขั้นตอนสุดท้ายไม่ปรุงก็ได้ครับอร่อยอยู่แล้ว บ้านผมเรียกแกงอ่อมนะครับ อ๋อลืมใส่มะระหรือเปล่าวะ มะระอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ กด เดี๋ยว ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผักลงไปนะครับ ผักที่เตรียมมานะครับ พ่อครัวไม่ต้อง ซูมลงมาตรงนี้ตอนนี้ขยับลงมาขยับลงมา นี่ จุดพริกมันอยู่ตรงนี้พอใส่พริก ใส่ผักเข้าไปแล้วมันจะหอมแปดบ้านเก้าบ้าน เขาจะสาว่าโอ้โหไอ้นี่มัน ทำกับข้าวแซ่บแท้ กลิ่นหอมแท้ เนี่ย สำหรับคนอีสานนะครับ สำหรับ คนไทยที่ว่าเขาไม่ชอบผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มันแกงอ่อมนะครับสูตรบ้านผมนะ ทำอยู่ห้องเช่าครับ แต่แบบเขาทำกลัวเขาด่านะ <laughs> กลัวเพื่อนบ้านด่า มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ โอเคครับแค่นี้พร้อมเสิร์ฟครับ ปิด